เสียงอะไรครับ เสียงลมหายใจ เสียงความคิดในหัวเงียบลง ทุกอย่างเริ่มที่ตรงนี้ ใจเราเองพูดไปจากใคร
ศักรินทร์ รวมลาภเล่าเรื่องเล่าด้วยใจสงบผ่านบทเรียนชีวิตไม่เคยนิ่งเพราะใจเคยดิ่ง ผมไม่ยอมแพ้ อูดไกจะใครกัน godauddy ไม่ได้เกิดมาพร้อมลาภยศและบารมีแต่มาด้วยจังหวะที่ทุกคำเป็นปาก godauddy ไม่ต้องแฟนตาซีทุกสิ่งที่ผมทำล้วนแล้วสะอาดหมดจด Clubbell อยู่ในมือ Macebell อยู่ในใจทุกมุมหมุนคือการฝึกใจหมุนไปเพราะแรงใจ ผมไม่สนหลุมลงที่จม ผมเคยล้มครับล้มจนไม่มีค่า แต่มันไม่ใช่จุดจบ ถ้ายังหายใจอยู่ละแต่ผมลุกครับ ไม่ใช่เพราะโชคดีเพราะรู้ว่าปล่อยวางคือคำที่ไม่มีผิดและอยู่กับสิ่งที่มี ใจที่เบาใช่จะไม่มีน้ำหนัก แต่มันคือพลังลับที่ดึงโลกกลับจากความหนักคือรักตัวเองไง ความสุขที่แท้จริงเริ่มต้นที่ตรงในใจที่ไม่ไหลตามใครคือใจที่ได้ยืนหยัดโดยเปิดปรากับไม้ใหญ่สบายใจไปไกลไม่ต้องไปไกล อยู่ตรงไหนก็ได้ถ้าใจมันอยู่ตรงนั้นไง ใจที่เบาคือใจที่สุข ความทุกข์มันไม่ใช่ศัตรู มันคือสัญญาณ ให้เรารู้ว่าสิ่งไหนในชีวิตกำลังจะ imbalance ออกจากทางสายกลาง การฝืนใจทำให้ใจมันแหลกจิตใจไม่ใช่หินอย่าบังคับมันอย่างกับซูเปอร์แมน อยู่ในที่ที่ใช่แม้ไม่หรูหราแต่ดีกว่าอยู่ในที่สูงแล้วใจมันทรุดลงมาเห็นใจตัวเองบ้าง ไม่ต้องกลัวคำประณามคนที่เข้าใจตัวเองคือคนที่แข็งแรงก่อนคือเราเองไง ชีวิตมันสั้นไม่ใช่แค่คำคม ถ้ายังแบกอดีตไว้อยู่จะเดินไปยังไงถ้าใจเราอยู่กับปลักโคลนอย่ากังวลกับวันพรุ่งนี้จะลงเมื่อวันนี้ทุกลมหายใจที่มีคือขุมทรัพย์ที่ดีที่สุดสิแทนชีวิตไม่ผิดแต่ความคิดมันรั้งไว้ อย่ากำหนดให้ทุกอย่างเป๊ะจะไม่มีช่องหายใจ ไม่มีใครสั่งใจได้แม้แต่ตัวเองก็ไม่ แต่เราเลือกทางใจได้ว่าจะสุขหรือจะวุ่นวาย ไม่ต้องให้ใครมาชี้นำหรือกำหนดบท เราแค่ต้องชัดในตัวเองแล้วอย่ายืนยังไม่กดทุกวันคือบทใหม่ ไม่จำเป็นต้องเหมือนใครจะเดินช้าหรือไง แค่ไม่หลงทางก็พอใจ สุดท้ายความสุขจริงไม่ได้วัดที่คนมอง แต่วัดที่เรายิ้มให้ตัวเองได้ทุกเช้าต่างหากนี่คือฟินใจที่สุขครับ
เสียงอะไรเคยกลับมาอยู่ตรงนี้ใจเราเลือกได้ชีวิตไม่ได้สมบูรณ์แบบแต่มันจริงครับ อยู่กับสิ่งที่มี ไม่ใช่สิ่งที่ฝันเพราะชีวิตคือความจริงศักรินทร์ รวมลาภ โอเคจะใครกัน